หมัดอย่างยืด ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวคอเป็นหนังทุกท่านด้วยนะฮะและคลิปนี้นะฮะผมจะมารีวิว One Piece Film Red ครับผม ก็เหมือนเดิมครับวันนี้ก็มีนายอาร์มครับมารีวิวด้วยเหมือนเดิมช่วงนี้มาทุกคลิปเลยกูเบื่อขี้หน้าเหลือเกิน
มาบ่อย มาบ่อยช่วงนี้
ไม่ต้องหนังสัตว์ประหลาดก็มาได้ใช่ไหมฮะ
มาได้
ก็เกริ่นนำสักนิดนึงนะฮะว่า One Piece เนี่ยเป็นการ์ตูนที่เรียกได้ว่าดังที่สุดในโลกในตอนนี้นะไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าดังมากๆนะแล้วก็ออก The Movie มาหลายภาคแล้วแต่ว่าส่วนตัวผมนะ ผมดองครับผมอ่านแต่มังงะแต่ดองเลยอะคือแบบ ล่าสุดที่กูอ่านนะกูอ่านถึงลูฟี่หนีบิ๊กมัม
อืม
หลังจากช่วยซันจิที่จะแต่งงานอะไรกันนะโอ้ยาวเลย
ยาว
ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันว่า Film Red เนี่ยจะดูรู้เรื่องไหมหรือว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาปัจจุบันไหมอะไรอย่างนี้นะแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้องติดตามเนื้อหาภาคหลักก็ได้เนาะ
ใช่
ก็ดูได้นะครับ
ดูได้
แล้วมึงอะดูถึงไหนแล้ว
ดูผ่านๆ ภาควาโนะก็ดูแต่ไม่ดูไม่ทุกตอนอ่ะดูผ่านๆ
มีงี้ด้วยเหรอวะ
เออ
มั่วนี่หว่า
ว่า
แต่ก็ถือว่าติดตามมาตลอดเลยจนถึงปัจจุบันแล้วว่างั้นเถอะ
ปัจจุบันตอนสู้ไคโดก็ดูอยู่แต่ดูเฉพาะฉากมันๆนะฉากสู้ๆอ่ะเออ
โอ้ แสดงว่าดูไปงั้น
เออดูดูไปบางทีมันยืดเนี่ย
ซะอย่างนั้น แต่เรื่องนี้นะครับ One Piece Film Red เราก็ไปดูไปด้วยกันนะแล้วก็จะมาบอกความรู้สึกแล้วกันนะครับอ่ะก็รีวิวเลยแล้วกันเนาะ
อืม
ก็ส่วนตัวนะหลังจากที่ได้ดูนะครับสำหรับผม ก็ผมรู้สึกว่า เฉยๆว่ะ
เชย
ผมก่อนนะผมขอพูดก่อนแล้วกัน
อ่า
ถ้านับว่า One Piece ที่ทำ The Movie มาทั้งหมดเนี่ย One Piece Film Red เนี่ยน่าจะเป็น One Piece ที่ผมรู้สึกชอบน้อยที่สุดเลยนะในบรรดา The Movie นะ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นน่าจะเป็นเพราะเนื้อเรื่องแหละอาจจะไม่ค่อยโดนอะไรมากมายนัก ถามว่าสนุกไหมสนุกนะ
สนุก
สนุกแต่มันไม่สุดแล้วก็ยังรู้สึกว่ายัง มันมีความยืดเยอะเนื้อหามันมีความแบบรู้สึกว่า ไม่ไหลลื่นอะอย่างภาคที่แล้วยังรู้สึกสนุกกว่านะ ที่หลายๆคนด่าเสียงภาคไทยไม่ดีแย่อย่างงู้นอย่างนี้ผมว่ายังดีกว่านะสำหรับอาร์มบ้างความรู้สึกสั้นๆเป็นไง
ก็ดูเพลินๆสนุกแบบดูเพลินๆนะแต่ก็ยังตอนแรกคิดว่าจะมีแบบสู้กันอะไรเยอะๆหน่อย
อ๋อ
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบแชงค์เต็มๆไง
ด้วยความที่มันชื่อ
เออ
Film Red
เออ Film Red
หลายๆคนก็คิดถึงแชงคูดผมแดงแน่นอนเด่นแน่ๆ
ใช่เจอเต็มๆแน่
อ๋อ ก็แบบ ไม่ได้เด่นอะไรมากมายใช่ไหมแชงคูด
ไม่ได้อะไรมากมาย
โอเคครับผมแต่ที่แน่ๆกูมีขนลุกฉากหนึ่งนะกูขนลุกฉากที่แชงคูดตอนท้ายๆอ่ะที่ใช้ฮาคิราชันน่ะโอ้โห ขนาดพวกแบบระดับนายพลอะไรยังกลัวต้องกลับนะฮะกลัวพลเรือนจะโดนปัญหาไปด้วยนะโหดไม่โหดอ่ะแม่งสุดนะ ก็ไม่รู้ว่าใครรู้สึกยังไงกันบ้างนะก็ระบายความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะพวกผมก็ พูดกันไปตามจริงนะแต่ก็รู้สึกว่าก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เรารู้สึกคล้ายๆกัน
อืมใช่
ถ้าพูดถึงข้อดีก่อน ข้อดีเอาแบบข้อดีที่นึกๆกันมาได้สลับกันพูดแล้วกัน ข้อดีสำหรับกูก็อย่างว่านะใครชอบวันพีซดูไปก็น่าจะเพลิดเพลินกับเรื่องราวกับตัวละครที่ได้เห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครเก่าตัวละครใหม่ มาแบบว่าโอ้โหเต็มเลย
มาเยอะอยู่
เยอะชิบหายเลย เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนที่ตอนนี้ตัวละครแม่งเยอะเหี้ยๆนะเยอะแบบสัส
เยอะจำแทบไม่หมด
ๆแบบเยอะมากอ่ะไม่รู้ว่าอะไรบ้างนะทั้งกลุ่มดีทั้งกลุ่มทหารเรือทั้งรัฐบาล ทั้งพวกปฏิวัติทั้ง โอ้โหทั้งตัวร้ายทั้งอะไรนะแล้วเรื่องนี้มาแบบโอ้โหมาแบบจัดเต็มอ่ะ
อืม
คือแบบมากันแบบจริงๆไม่จำเป็นจะต้องมาเยอะขนาดนี้ก็ได้แต่มากันเยอะมากเหมือนภาคที่แล้วเลยนะภาคที่แล้วมันยังมีการจัดแข่งขันที่มารวมกันเยอะใช่ไหม
ใช่
แต่ภาคนี้นี่ก็ยังมากันเยอะอยู่นะคุ้มใครแบบชอบตัวละครอย่างเงี้ยคุ้มอ่ะข้อดีอีกอย่างให้สำหรับมึงมั่ง
มาเยอะ ข้อดีอีกอย่างเพลงเพราะ ฟังเพลินดี
ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอ
ก็อารมณ์เหมือนอันนั้นนะมั้งฟังเพลงฝรั่งเหรือมั้งฟังก็รู้เรื่องหรอกแต่เออเพราะดีว่ะ
แต่ก็ยังดีนะที่มีซับไทยนะ
เออมีซับไทยให้ข้างล่าง
เฮ้ยแต่ออกตัวก่อนเราดูภาคไทยนะบ้านเราไม่มีเสียงญี่ปุ่นนะฮะก็เป็นภาคที่
ใช่ภาคไทย
โอ้โหเพลงเยอะมากด้วยความที่อะไรนะตัวละครอย่าง
อูตะ
อุตะ
อืม
อุตะนางเอกของเรื่องนะฮะเป็นตัวละครหลักตัวละครใหม่ในภาคนี้นี่
เป็นนักร้อง
เขาเป็นนักร้อง ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นเขาร้องเพลงเยอะมาก
เยอะมาก
โอ้ยเยอะแล้วแบบ
เออาร้อง
เออาร้องเออาร้องเป็นบางซีนนี่เหมือนเป็น MV เลย แบบเป็น MV ยาวๆให้ฟังเพลงเพลินๆเลยนี่แหละตรงนี้แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกยืดเป็นบางจังหวะ
ยืด อืม
มันเยอะไปไหม
น่าจะเยอะไปก็น่าจะเกือบอัลบั้มแล้วมั้งทั้งเรื่อง
<laughs> ขายเพลงได้ทั้งอัลบั้มเลยนะ
<laughs> ร้องกันไป
ก็เป็นข้อดีนะเพลงเพราะดีแต่อาจจะเยอะไปหน่อย
พอดี เพลินๆ
ร้องเยอะไปหน่อยก็ตัวละครของอุตะเนี่ยก็เด่นในตรงที่แบบว่าเปิดเรื่องมาเขาร้องเพลงแล้วก็มีแสงสีสีสันนะเขาจัดคอนเสิร์ตไงของเขาอ่ะ
อืม อืม คอนเสิร์ต
แบบโอ้โหอลังการเลยแบบมีคนมาฟังมีเป็นโดมเป็นอะไรแบบโอ้โหแสงสีอลังการอยู่นะ
คนดูน่าจะเป็นแสน
เพลงก็เพราะอยู่ข้อดีอย่างนึงก็ ไม่รู้ว่านึกไม่ค่อยออกอ่ะ
อืม
มันก็แบบสไตล์ The Movie ของ One Piece อ่ะ ที่แบบว่าเป็นเรื่องที่ อาจจะไม่ได้คาบเกี่ยวกับไทม์ไลน์หลักอะไรมากมายแล้วก็มีเนื้อเรื่องเหตุการณ์ที่แบบสมมุติขึ้นมา
สมมติ
แล้วก็แบบ ประมาณนั้นอะนะแต่อาจจะเรื่องมันจะส่งให้ทำให้ความรู้สึกของเรามันปี๊ดไหมมันสุดไหมแค่นั้นเองแล้วถึงจุดเสียข้อเสีย แบบใหญ่ๆเลย
ก็นี่แหละไอ้ร้องเพลงนี่แหละ
อ๋อของมึงสำหรับมึงนะ
อ่า ใช่ เพราะว่ามันเยอะไป ความรู้สึกนะ
ข้อเสียสำหรับผมผมว่าเนื้อเรื่องไม่โดนว่ะภาคนี้ One Piece Film Red เนี่ย ส่วนตัวผมว่าอุตะเนี่ย ตัวละคร ผู้หญิงที่เป็นตัวชูโรงแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องเนื้อหาสำคัญของหนังเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าปูมปมอะไรอย่างเงี้ยดูแบบไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ไม่ค่อยดึงดูดแรกๆเนี่ยยังพอโอเคอยู่แต่พอรู้สึกว่าเล่นๆไปแล้วก็เหมือนแบบมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ
อืม
มันก็จะประมาณแบบว่าเนาะเป็นนักร้องเป็นอะไรเป็นแบบอยากเปลี่ยนโลกใหม่ให้แบบเป็นในทัศนะอุดมคติของเขาอะไรเงี้ยไม่อยากมีโจรสลัดอยากให้มีแต่คนมีแต่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องราวของเขาปูมกับแชงคูสอะไรอย่างงี้นะ
นักร้องเป็นอะไร ผูกปมกันมาตั้งแต่เด็ก
ปูปมกันมาตั้งแต่เด็กแล้วมันยืดๆยังไงไม่รู้ มาผมมันข้อเสียผมว่ามันยืดไม่รู้ว่าหนังกี่ชั่วโมงนะแต่รู้สึกว่าแม่งบางทีก็รู้สึกเหมือนกันเมื่อไหร่จะจบปะมีความรู้สึกไหม
มีแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ อย่างที่บอกไปแหละว่าอยาก เห็นแชงคูดแบบเต็มๆใช่ไหม
น่า
แล้วโผล่มาช่วงในท้าย เสร็จปุ๊บก็แบบว่ามาเจอไอ้นี่อีกแล้ว พลเรือเอก กะว่าแม่งต้องใส่กันแน่นอนละ <laughs> เอาอีกแล้วเหมือนภาคเหมือนเออเหมือนภาคมารีนฟอร์ดเลยเออ
ไม่ได้ใส่แก กักไปก่อนใช่ไหม
คนเออพลเอกก็ไม่เอาดีกว่าเอาอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าจะได้ใส่เมื่อไหร่นะในพวกนี้นะเจอหน้ากันประจำเลยโอ้โหมากันเต็มเลยก็ไม่มีอะไรพูดมากประมาณนี้แล้วกันนะ
เออ ใช่
สำหรับ The Movie นี้ถ้าเอารีวิวแบบบ้านๆธรรมดาเนี่ยก็เป็น
อืม
The Movie อีกเรื่องนึงอีกภาคนึงที่ดูได้สนุก สนุกแหละถามว่าสนุกไหมสนุกแหละแต่อาจจะอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนว่าสนุกมากสนุกน้อยขนาดไหนแต่ถ้าถามว่าแย่ไหมมันไม่แย่
สนุก ใช่ ไม่แย่
แล้วก็เห็นว่า One Piece เนี่ยกำลังเข้าภาคสุดท้ายแล้วด้วยใช่ไหม
อืม
อีกประมาณ 3-4 ปีก็จะจบแล้วนะฮะก็ต้องดูแหละใครเป็นแฟนนะต้องไปดูเดี๋ยวผมต้องไปซื้อ หนังสือตามอ่านบ้างแล้วแหละตอนนี้นะเพราะว่า ตามไปไกลเขาบอกว่ามันมีเกียร์5แล้วไอชิบหายเป็นยังไงวะ
อ่า เกียร์ห้าหัวเห็นเหมือนหัวทองทองอ่ะ
กูยังเกียร์4อยู่เลย
อ่า
คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนน อ่ะมึงก่อนนะ
อ่า
อยาก
เพลินๆสนุกดีแต่ยังไม่สุดเอาไปสัก7แล้วกัน
คะแนนเยอะอยู่นะตั้งแต่เห็นเนี่ยสำหรับผมนะ ผมให้ 6.5 เต็ม 10 ครับผมว่าสนุกแต่ไม่สุดแล้วก็มีจุดน่าเบื่อเยอะยืด
ยืด
รู้สึกเลยยืดแล้วก็แอคชั่นไม่สุด
ชั้นน้อยด้วย
เนื้อเรื่องไม่ค่อยดีด้วยผมไม่ค่อยชอบเนื้อเรื่องของ One Piece Film Red เท่าไหร่ถ้าถามว่าชอบภาคไหนมากที่สุดน่าจะเป็นไอ้แรกๆอะที่เรียกว่า The Movie อะ One Piece อะไรวะ
ฟิล์มโกะ
ไม่ใช่ละ
มีอะไรอีก
Film Z
อ่ะ
One Piece Film Z
ฟิล์มแซด
น่าจะดีที่สุดแล้วมั้งของผมนะที่มันสู้กันที่ไอ้ลูฟี่สู้กับตัวร้ายแบบสุดมากเลยตอนจบอ่ะมาพูดถึงประเด็นย่อยประเด็นหลักอื่นๆบ้าง
อืม
สปอยแล้วกัน
อืม
ในเรื่องของเสียงพากย์ เอาก่อนเลยภาคที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีดราม่าเลยนะมีปัญหาเยอะกับการเอายูทูบเบอร์หรือว่าคนที่ไม่ใช่นักพากย์หลักอ่ะไม่ใช่นักพากย์อาชีพมาพากย์อ่ะแล้วคนด่ากันเยอะอ่ะ
อ่า ได้
ภาคนี้เป็นยังไงเอาสำหรับมึงอ่ะนักพากย์ภาคไทยที่เราได้ฟัง
ภาคดี
ดี
ดีอืมภาคดี
ดีนะ
ดีดี
ดีทุกคน
ก็อ่า
ก็น่าจะเป็นนักพากย์มืออาชีพแหละที่เขาพากย์ประจำอยู่แล้วเอามาพากย์
น่าจะเข็ดแล้วมั้ง <laughs> ตั้งแต่ภาคที่แล้ว
แต่จะมีบางตัวตัวประกอบก็น่าจะเป็นบางคนที่แบบว่าไม่ดังบ้างมั้ง
อาจจะมีแต่ก็ฟังไม่รู้ไงว่าใครมาพากย์อะไรแต่ก็เนียนนะ
เนียนเนียนเฮ้ยอันนี้ผมสงสัยนิดนึง
เนียนเนียน
โซโลนะไกลวันที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปภาคทันปะใช่ปะไม่น่าจะใช่นะ
เหมือนคนเก่านะเหมือนไม่แน่ใจว่ะ
ได้ยินแบบไม่ชัดอะ
อืมมัน
สำเนียงแต่ผมว่าไม่น่าจะใช่นาไกลวันนะน่าจะเป็นคนใหม่ไปเลยสำหรับมึงคิดว่าใช่ไหมวะ
อืม ตอนแรกอะตอนแรกเหมือนอยู่นะเว้ยแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจอีกอะอืมอืม
ถ้าใครรู้ก็บอกทีนะ
ลอง
แต่เสียดายนะถ้าเป็นนักไกลวันก็เหมือนเป็นการส่งเรื่องราวการพากย์โซโลครั้งสุดท้ายของเขาเหมือนกันนะ แต่ถือว่าพากย์ดีนะพากย์ไทยนะใครจะตัดสินใจดูพากย์ไทยดีครับแล้วก็เหมือนได้ยินว่าตัวละครอย่างอุตะเนี่ยคุณแป้งซีบิงนะฮะมาพากย์เสียงให้ตัวละครนี้นะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเห็นดราม่านะว่าคนบ่นตั้งแต่ก่อนเริ่มดูแล้วว่าเฮ้ยทำไมใช้แป้งมาพากย์เอาจริงฟังเนี่ยก็ไม่น่าเกลียดเนาะ พากย์ดีนะผมว่านะสำหรับอุตะนะฮะเนียนเลยล่ะด้วยความที่เขาพากย์เกมเยอะอยู่แล้วนะมาพากย์แค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะสบายครับอันนี้ผมว่าอันนี้ดีเลยประเด็นต่อมาถ้าพูดถึงไทม์ไลน์ใน One Piece Film Red เนี่ยถ้าเอาแบบว่าไปอิงจากเนื้อเรื่องเนื้อหาหลักเนี่ยไทม์ไลน์น่าจะอยู่ในช่วงไหนครับถามว่า
อืมน่าจะ หลังบิ๊กมัมไหมก่อนไปวาโนะไหม
แน่ๆแหละหลังบิ๊กมัมแน่นอนเพราะว่า นามิ
นามิ
ได้เมฆจากบิ๊กมัมแล้วมาอยู่กับนามิแล้ว ใช่ไหม
ใช่
ต้องหลังบิ๊กมัมแน่นอนแล้วเรื่องราวอะนะแต่จะก่อนวาโนะไหมหรือว่าหลังวาโนะไม่รู้อันนี้
อ่า ใช่ เห็นน้องบอกว่า
เพราะว่าผมตามไม่ทัน
ลูฟี่จะมีเกียร์ห้าแต่ที่เห็นมันเหมือนเกียร์สี่เปล่าวะ
น่าจะยังไม่มีเกียร์5นะในเรื่องนี้
อืม
น่าจะยังนะมีคนบอกว่าเห็นเกียร์5ด้วยใน The Movie นี้ไม่มีนะ
ไม่มี
ผมว่ายังเกียร์4อยู่นะ
อืมน่าจะเป็นเกียร์สี่
แล้วไทม์ไลน์มันมีการพูดถึงว่าลูฟี่เนี่ยเป็นจักรพรรดิคนที่5แล้ว
อ่าใช่อันเนี้ยน่าจะเป็นภาควาโนะ ที่ว่า
หลังวาโนะหรือว่าช่วงวาโนะครับ
ช่วงอยู่ในวาโนะนี่แหละมั้ง
อ๋อ
เท่าที่ดูผ่านๆนะเหมือนว่า
ตอนนี้ลูฟี่ก็เป็นจักรพรรดิคนที่5เหรอ
อืมหรือว่าจบวาโนะแล้วชนะไคโดเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าอันนี้ก็ไม่แน่ใจไม่ได้ตามขนาดนั้นนี่
ไม่ อิงได้นะมันอิงได้นะผมก็อ่านไม่ถึงผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันอันนี้
อืมประมาณ อืม
อ่ะประเด็นต่อมาถ้าถามว่าชอบตัวละครไหนที่สุดใน The Movie นี้มึงอ่ะชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ก็ต้องน่าจะแชงแหละถึงบทจะน้อยก็ตาม
แชงคูสนะ
<laughs> ตอนแรกก็ที่อยากมาดูก็ว่าอยากมาดูแชงแบบเต็มๆไง
เพราะเป็นภาคของแชงคูสนั่นเอง
อ่า อ่าใช่
ก็เหมือนกันแต่ผมไม่ได้ชอบแชงคูสสุดนะให้ผมชอบนะ ชอบใครดีวะ
บอกชอบนางเอกไง
ก็บอกว่าอุตะนี่ก็เด่นสุดนะแต่ก็ไม่ได้ชอบมาก
เป็นไง อ่าอ่า เด่นสุด
ถ้าให้ผมชอบผมว่าผมน่าจะไม่ได้มีชอบใครเป็นพิเศษว่ะ
อืม
แบบว่าแบบ
อย่าบอกนะไอชอบซันนี่
หรือซันนี่ก็
ไม่ใช่
อ๋อซันนี่ที่แบบกลายร่างเป็นไอตัวตุ๊กตาเหรอ
เออกายร่าง เออ
ก็ตลกดี
ตลก
ผมชอบทันฟาก้ารอแล้วกัน
อืม
มีบทด้วยในเรื่องนี้
มีบท
ก็ตามมาอยู่นะอะเท่ดีรออ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยนึกไม่ออกพูด
นึกไม่ออก
มั่วเลยกู
เออไม่รู้จะชอบใครจริงหรือวะเอาจริงๆนะ
ประเด็นต่อมาคือที่น่าสนใจคือที่เราดูมาในภาคนี้ เราน่าจะสนใจว่าอุตะเนี่ยมีพลังอะไรกันแน่
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เป็นแบบเหมือนปริศนา ก็สรุปแล้วมาสรุปว่าอุตะได้ผลอะไรนะอุตะ
ใช่เป็นผลปีศาจ
ซึ่งได้พลังมาจากไอ้อะไรนะจอมมาร
อืม
บังคับอุตะอีกทีจอมมารในเกาะเนี้ยเกาะว่าอะไรเกาะชื่อว่าอะไรวะประเทศเอลิเจีย
เออเอลิเจีย
ซึ่งพลังนี้ก็เวอร์อยู่เหมือนกันนะเหมือนแบบสร้างโลกขึ้นมาใหม่อีกโลกนึงให้คนเข้าไปอยู่หลงไหลในโลกนั้น แบบว่าออกมาไม่ได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะโอ้โหเวอร์นะ
อืม เออ
ต้องแบบโอ้โหร่วมพลังกันปราบโลกนอกโลกในอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ ประเด็นต่อมานี่ต้องบอกว่า โอ้โหเรื่องราวในเกาะของเนี่ยอะไรนะประเทศอะไรนะเอลิเจียเนี่ย
เอลิเจีย
ปัญหาที่อุตะก่อขึ้นมาเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่ชิบหายเหมือนสงครามมารีนฟอร์ดเลยนะ พวกทหารเรือนี่มากันเต็มเลยนะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นเหมือนปัญหาระดับโลกนะเว้ย
ถ้าอุตะทำสำเร็จเนี่ยคนประชากรจะลดลงไปถึง 70% จะไปหลับไหลอยู่ในโลกของอุตะ ดังนั้นเนี่ย
ใช่
รัฐบาลยอมไม่ได้ก็เลยสั่งให้ทหารเรือมาจัดการมากันหมดเลยนะนายพลอะไรบ้างวะจำได้ไหม
มี เรียกอะคิสรุแล้วก็ฟูจิโทระที่ว่าเด่นๆนะของกองทัพเรือแล้วก็โคบี้
โฮจิโทระนี่คือใครอ่ะ
ฟูจิโทระก็เป็นพลเรือเอกไงที่ว่าตาบอด
อ๋อที่ว่าชอบเรียกอุกกาบาตลงมา
อ่า เออใช่ใช่ม่วงๆอ่ะม่วงๆอืมโคบี้
ใช่ แล้วก็โคบี้ โอ้ยโคบี้ก็เด่นนะมีบทเหมือนกันนะ
ก็มีบทอยู่เหมือนกันอ่ามีบทมีบท
แล้วก็มีคนสั่งการอยู่เบื้องหลังก็คือ ตอนนี้เขาเป็นอะไรนะ
อ่า
ล่าสุดนี่
เป็นจอมพลป่ะ
ที่แบบเป็นใหญ่สุดแล้วอ่ะในกองทัพเรือใช่ไหม
อ่า อันนั้นเออน่าจะใช่ตอนเนี้ยเป็นจอมพลหรือเปล่า
แต่ไม่ได้มาด้วยเนาะ
ไม่ได้มา
โอ้แต่ถือว่าแบบโอ้โหจัดเต็มนะ พวกทหารเรือนี่แม่ศึกนี้นี่ไม่ธรรมดา
จัดเต็ม ชื่ออะไรวะกูก็ลืมอีกแม่งไม่ค่อยได้ดู นี่แหละปัญหา
เฮ้ยเดี๋ยวถามนิดนึงประเด็นต่อมา มึงดูอนิเมะมาเนี่ยไอ้หอยทากสื่อสารที่มันไลฟ์สดอะที่มันฉายแสงเนี่ย
อืม
ที่อุตะใช้เนี่ยมันเคยมีมาก่อนไหมหรือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย
ปกติดูในวันพีซก็มีแต่แบบสื่อสารแบบ
โทรกัน
เออโทรนะ
น่าจะเป็นเรื่องแรกนะ
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเออแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าภาคหลังๆมีเปล่าแต่ก็ไม่เห็นนะ
เนาะแบบไลฟ์สดเนาะ แหมอุตะมา
เออ มีไลฟ์สดไปด้วย
แหมอุการอุตะมาเจอนะแล้วก็มาจับไปทำ
อืม
ไลฟ์สดอะไรอย่างนี้นะ
ไลฟ์สด
ถ้าถามว่าฉากไหนมันที่สุดไคลแม็กก็น่าจะมันสุดแล้วมั้งเนาะปะทะกับจอมมารอะไรนะ
อืมจอมมาร
ชื่อว่าทอสมุซิก้า เป็นจอมมารอยู่บนเกาะเอลิเจียโอ้โหต้องแบบว่ารุมทั้งนอกทั้งในเลย
อืม อืมรวมรวมมันรวมกันโจมตีทีเดียวอะตอนท้าย
มันสุดก็คงเนี้ยนะแต่ว่าถ้าไปเทียบกับอนิเมะ
อืม
ที่แบบ ทำภาพดีๆช่วงหลังๆก็แบบรู้สึกว่า เฉยๆป่ะผมว่า
อืม ใช่มันยังไม่สุด
ไม่สุดนะ ยังไงไม่รู้อะแอคชั่นไม่ค่อยแบบสะใจเท่าไหร่เอาง่ายๆเลยมึงลองเทียบกับดาบพิฆาตอสูรอย่างเงี้ยที่มันยกระดับมาตรฐานอนิเมะสมัยใหม่
อืม
โอ้โหเหี้ยสุดที่หมาย
หนังโคตรมัน
เอาอย่างจูจุสุไคเซนมาเวทผนึกมานี่ล่าสุดแต่ก็มันนะ ต่อสู้อะ แต่มึงไม่ได้ดูนี่
ไม่ได้ดูส่วนมากดูของจีนเนี่ยอนิเมะจีน
อนิเมะจีนก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้นะไม่ธรรมดา
ทำดี อย่างมัน
อ่ะประเด็นต่อมานะอันนี้ผมแบบค่อนข้างรู้สึกว่าแปลกใจนิดนึงกับเรื่องราวที่แชงคูด ไอตอนที่ไปเอลิเจียแล้วเขาเอาอุตะไว้ที่เอลิเจีย เพื่อแบบว่าให้ อุตะเนี่ยเหมือนแบบอยู่ที่เกาะแล้วก็เรียนร้องเพลงอะไรไปอ่ะทิ้งไปไม่มาหาอุตะเลยต้องตั้งแต่เด็กจนโต มันเหมือนไม่ค่อย make sense ยังไงไม่รู้ทั้งที่
อืม
อุตะเป็นลูกของแชงคูดอันนี้รู้สึกเห็นด้วยไหม
อืม
ทิ้งไปเลยอ่ะ
ทิ้งไปเลย
แล้วจะมาก็ต่อเมื่อเกิดเรื่องที่อุตะก่อเรื่อง
อืมก่อเรื่อง <laughs> ก่อเรื่องเป็นเรื่องใหญ่แล้ว
ตอนที่จะแทงนี่ป่ะลูฟี่ในโลกแห่งความเป็นจริง
อ่า
จะฆ่าลูฟี่เนาะเอามีดจะแทงนะ
อืม
อยู่ดีก็มาจับมับ
จับมือเฉย
แหมตั้งนานไม่เคยพาแต่อยู่ดีก็มา
มา
น่ะ
มาท้ายซะด้วย
แล้วก็มาเฉลยด้วยนะว่าจริงแล้วไม่ใช่ลูกจริงๆนะของ
อืม
แชงคูสอันนี้พีคไหม
พีค ก็อยู่ตอนแรกก็สงสัยอยู่เอ้าแล้วเมียเชียงคูดใครวะ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นสาวคนนั้นอะ
เออ
ที่อยู่ที่หมู่บ้านนั่นแหละ
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
สาวคนนั้นชื่ออะไรนะลืมแล้วไหมที่อยู่บาร์น่ะ
จำไม่ได้วะ
นี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันแชงคูสเหมือนบังเอิญไปเจออะไรใช่ไหมมันอยู่ในหีบสมบัติ
เออ ไปเจออยู่ในหีบบนเรือ
ก็เอามาเลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ ไม่น่าจะปล่อยให้อุตะอยู่ลำพังขนาดนั้นแล้วก็ปล่อยให้อุตะเนี่ยคิดว่าเขาเป็นพวกโจรที่ทำลายบ้านเมือง
อืมเป็นคนทำลายเกาะ
เอลิเจีย ปิดความลับไว้นานเลย
นาน
โอ้โหให้แบบ อุตะคิดผิด
จนเกิดเรื่อง
คิดไปในทางลบตลอดเลยแล้วก็แค้นแชงคูดมาตลอดไม่ชอบโจรสลัดอะไรตลอดเลยไม่มีแก้ตัวให้เลยอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
มันยังไงไม่รู้นะอันเนี้ยผมไม่ค่อย อินเท่าไหร่อ่ะเรื่องหนึ่งเนี้ยแล้วก็สุดท้ายเลย ประเด็นสุดท้ายมึงคิดว่าอุตะตายไหม ความคิดของมึงนะ
อืม ไม่น่าตายมั้ง
สำหรับมึงไม่น่าตาย
เออของมึงอ่ะ
แต่สำหรับกูคิดว่าตาย
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ตายเนี่ยต่อไปในเรื่องหลักเนี่ยคนจะถามหาอุตะ
เออ
เพราะว่าอุตะตอนนี้ไปกับเรือแชงคูด
ใช่ อืม
แล้วถ้าสมมติไปเจอแชงคูดแล้วไม่มีอุตะอ้าวแล้วอุตะหายไปไหนล่ะ
เออนั่นน่ะสิ
กูว่าตายแต่สำหรับกูนะกูว่าตายเพราะว่าตอนท้ายเราจะเห็นว่าเหมือนกลุ่มโจรสลัดแชงคูดยืนล้อมรอบ
อืม อ๋อ
ศพของอุตะนิดๆอะแต่เขาไม่ได้เห็นให้เห็นให้เราคิดเองว่าตายไม่ตายแต่น่าจะตายเพราะว่าอุตะกินอะไรนะ
อืม ไม่ได้เห็น เออตายไม่ตาย กินเห็ดใช่ไหม
เห็ดไม่ให้หลับไม่ให้นอนแล้วก็หมดแรงพอดีแล้วร้องเพลงสุดท้ายเพื่อปลดปล่อยทุกคน หมดแรงนั่นแหละน่าจะตายตอนนั้นนะเพื่อนๆล่ะคิดว่าตายไหมลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ
เห็ดอะไรวะนะเห็ด ไร้นิทาไหมชื่อเออ
แต่ประมาณนั้นอะ
ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเห็ดเนี่ย
แล้วจริงๆแล้วก็มี end credit ด้วยนะเรื่องนี้นะ
อืม มีเอ็น
ก็คือลูฟี่ไปยืนอยู่ หน้าเรือ
หน้าเรือ
แล้วก็คุยกับอะไรนะซันนี่
ซันนี่ อืมเออซันนี่
ตอนแรกไปรูปนึกว่าซันนี่จะเป็นไอ้ตุ๊กตาตอนที่อยู่ในโลกของอุตะ
อ่า
แล้วก็บอกว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยแค่นี้แหละจบ
อืมจบ
สุดท้ายจะเป็นได้ไหมก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับรีวิวแล้วก็คุยสปอยเล็กๆน้อยๆ One Piece Film Red นะครับถ้าใครรู้สึกยังไงให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะแล้วผมก็ขอฝากช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยนะครับชื่อว่าช่องอคติหนังนะครับเป็นช่องที่เอาไว้ไลฟ์สดนะครับผมเอาไว้คุยตัวอย่างหนังแล้วก็ไลฟ์สดดูซีรีส์พร้อมๆกันนะครับใครสนใจก็ไปกดติดตาม subscribe กันได้นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณอาร์มด้วยนะครับที่มาเป็นเพื่อนรีวิวผมนะฮะจริงๆอาร์มนี่พูดไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่หรอกครับก็เอามาคุยด้วยมา นั่งร่วมวิจารณ์กันอะไรเงี้ยสนุกดีดีกว่าคุยคนเดียวนะ ก็ดีกว่าไม่มีเพื่อนแล้วกัน
อืม
โอเคครับก็ขอบคุณนะอาร์มไว้เจอกันเรื่องอื่น
ไปเจอกัน